สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิทยาลัยของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา ปีการศึกษา 2565 ค่ะ ดิฉันนางณัชชานันท์น้อยทรงรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วุฒิการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ ชื่อผลงานวิจัย การมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิทยาลัยของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา ปีการศึกษา 2565 ค่ะ กิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาทั้งด้านสติปัญญา ความสามารถบุคลิกภาพ ร่างกายจิตใจ จากการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะส่งผลให้นักเรียนนักศึกษามีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นค่ะ ค้นพบตัวเองรู้จักศักยภาพของตนเอง มีการบริหารจัดการที่ดี มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น และสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาสภาพกิจกรรมวิทยาลัยที่ตอบสนองความต้องการ และความสนใจของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ 2. เพื่อศึกษาปัญหาการมีส่วนร่วมของกิจกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา 3. เพื่อศึกษาประโยชน์ที่ได้รับจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ ผลสรุปการวิจัยนะคะพบว่า 1. ความต้องการการเข้าร่วมกิจกรรม พบว่าประโยชน์ในระดับมากค่ะ กิจกรรมวิทยาลัยตอบสนองความต้องการและความสนใจของนักเรียนนักศึกษา กิจกรรมที่นักเรียนนักศึกษามีส่วนร่วมในมากที่สุดก็คือด้านกีฬา กิจกรรมของวิทยาลัยนะคะ มีความเพียงพอกับความต้องการในการทำกิจกรรมของวิทยาลัย 2. ปัญหาและอุปสรรคในการเข้าร่วมกิจกรรมพบว่าส่วนใหญ่กิจกรรมบางกิจกรรมนะคะไม่น่าสนใจแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม 3. การเข้าร่วมกิจกรรมวิทยาลัยของนักศึกษาพบว่านักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ได้ประโยชน์จากการเข้าร่วมกิจกรรมวิทยาลัยในระดับมากค่ะ 4. ปัญหาอุปสรรคที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม 4.1 มาจากความเหนื่อยล้าจากการเรียน 4.2 กิจกรรมไม่น่าสนใจ 4.3 ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมเช่นหลังเลิกเรียนหรือวันหยุด กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรอิสระนะคะก็คือเพศ ระดับชั้นแล้วก็สาขาวิชา ตัวแปรตาม 1 คือความต้องการและความสนใจของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา 2. การมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิทยาลัย 3. ประโยชน์ที่นักเรียนนักศึกษาได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ 1. ประชากรที่ใช้ในการวิจัยก็คือนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา ระดับชั้นปวช 1 ถึงปวส 2 ปีการศึกษา 2565 ทุกสาขาวิชาค่ะ 2 กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาวิจัยคือนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลา ระดับชั้นปวช 1 ถึง ปวส 2 ปีการศึกษา 2565 ทุกสาขาวิชาจำนวน 385 คนค่ะ ผลการวิจัยนะคะจำนวนและร้อยละของกิจกรรมที่นักเรียนนักศึกษาสนใจเข้าร่วมกิจกรรม จะเห็นได้ว่าผลการวิจัยเนี่ยผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ตอบว่ากิจกรรมที่สนใจเข้าร่วมคือด้านกีฬานะคะคิดเป็นร้อยละ 36.10 รองลงมาคือด้านนันทนาการคิดเป็นร้อยละ 24.42 ค่ะจำนวนและร้อยละของอุปสรรคสำคัญที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ตอบว่าเวลาในการจัดกิจกรรมไม่เหมาะสมค่ะ เป็นอุปสรรคที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม อาจจะเป็นในส่วนของวันหยุดหรือว่าหลังเลิกเรียนนะคะจำนวนและร้อยละของแรงจูงใจในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ตอบว่าแรงจูงใจในการเข้าร่วมกิจกรรมคือส่งเสริมพัฒนาศักยภาพความสามารถนะคะจำนวน 114 คนคิดเป็นร้อยละ 29.61 ค่ะจำนวนและร้อยละของประโยชน์ของการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะและผู้ตอบแบบสอบถามนะคะพบว่าส่วนใหญ่ตอบว่าจะได้รับประโยชน์ในระดับมากค่ะ คิดเป็นร้อยละ 55.84 ค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นของผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 385 คนนะคะ มาจากนักเรียนนักศึกษาเพศชายจำนวน 95 คน เพศหญิง 290 คนนะคะ และมาจากนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้นทุกสาขาวิชาค่ะ 5.2 ความสนใจของการเข้าร่วมกิจกรรม พบว่ากิจกรรมที่สนใจเป็นกิจกรรมด้านการกีฬานะคะ คิดเป็นร้อยละ 36.10 รองลงมาก็คือด้านนันทนาการ ด้านศิลปะ วัฒนธรรม ด้านบำเพ็ญประโยชน์ และด้านวิชาการตามลำดับค่ะ 5.3 ปัญหาและอุปสรรคในการเข้าร่วมกิจกรรมวิทยาลัยพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ตอบว่าเวลาในการจัดกิจกรรมไม่เหมาะสม เช่น จัดกิจกรรมในวันหยุดหรือหลังเลิกเรียนนะคะ 5.4 แรงจูงใจในการเข้าร่วมกิจกรรมพบว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพความสามารถของนักเรียนนักศึกษานะคะ 5.5 ประโยชน์ที่ได้รับจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของวิทยาลัยนักเรียนนักศึกษาตอบว่าได้รับประโยชน์จำนวนมากค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ข้อที่ 1 วิทยาลัยควรสำรวจความต้องการของนักศึกษาในการจัดกิจกรรมแต่ละประเภท ว่ากิจกรรมที่เราจัดเนี่ยอยู่ในความสนใจหรือความต้องการของนักศึกษาหรือไม่ 2. ควรสร้างแรงจูงใจในการส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่นอาจจะเป็นกิจกรรมในวันหยุดหรือหลังเลิกเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ